สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาดูรูปปั้นเป็ดนะครับท่านผู้ชม
วันนี้นะครับผม เราจะพามาดูรูปปั้นเป็ดที่คุณแม่เพิ่งสั่งมานะครับผมเป็นเป็ดประดับสวนนะครับ
ได้มี3กล่อง
มีทั้งหมด3กล่องนะครับน้องพี
ชื่อด้วย
มีกล่องเล็ก2กล่องแล้วก็กล่องใหญ่กล่องหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราเปิดเลยดีกว่า เดี๋ยวให้คุณแม่กับน้องพีช่วยกันเปิดนะครับ เอากล่องแรกเลยครับผมกล่องแรกเลยครับ พี่ถอยไปสิเดี๋ยวป๋าถ่ายก่อน อันนี้จะเป็นเป็ดเอาไว้สำหรับประดับสวนนะครับผม
รูปปั้น
เพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลยเนาะพี่เนาะ เราก็มาถ่ายคลิปเลย <laughs> นี่นะครับมีทั้งหมด3กล่องนะครับผมตอนนี้คุณแม่นะครับ
อันนี้กล่องใหญ่สุดเลย
ก็เป็นคนตัดอยู่นะครับผม อันนี้กล่องใหญ่เนี้ยจะเป็นตัวพ่อกับแม่เขานะพี่ ส่วนลูกเขาเนี่ยจะมีอยู่2กล่องนะพี่ก็คือนี่แหละกล่องละ2ตัวนะ
แม่
ดูสิ ดูก่อนสิ เดี๋ยวพี่ตัดเชือกอันนี้ก็ได้เชือกเหลืองนี้ก็ได้
ห่อมาอย่างดีแน่นหนามาก
ใช่ห่อมาอย่างดีแน่นหนามากๆเลย
โอ้รู้สึกว่าสายมันจะแข็งดีนะ ต้องใช้แรงเยอะด้วย
ตอนนี้น้องพีกับคุณแม่นะครับผมก็ช่วยกันทำอยู่นะครับ มาดูซิว่าข้างใน น้องเป็ดจะสวยไหมใช่ไหมพี่
ใช่เป็ดมันจะเป็นเหมือนเป็ดของจริงหรือเปล่าที่เอามาทำเป็นรูปปั้น
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว้าวนี่คือแกะออกมาแล้ว
อันนี้คือโฟม
ดูซิดูซิ ตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้โห
โอ้เป็นภาษาจีนหมดเลยอ่ะ
อันนี้เป็นกระดาษที่เขาห่อมานะครับผม
โอ้ปากก็ดึงออกหมด
เขาแพ็คมาอย่างดีมากๆเลย
ใช่ นี่ไงมีคนควบหัวเป็ดไว้อยู่
มีทั้งโฟมแล้วก็มีกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ เดี๋ยวคุณแม่แกะไปก่อนทุกกล่องเลยไหมเดี๋ยวเรามาดึงออกครั้งเดียวไหม
แม่ช่วยพี่มา
น้องพีกับคุณแม่ก็ช่วยกันทำอยู่นะครับผมตอนนี้ สองมือแข็งขันนะครับผมช่วยกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวขยับกล่องนี้ออกมาก่อนก็ได้ อยู่ใกล้กันเกินไปจะแกะยาก เดี๋ยวน้องพีตัดสายสีเหลืองไว้ให้แม่ฝั่งนู้นก่อนนะพี่ตัดกล่องใหญ่เลยครับลูก เดี๋ยวให้คุณแม่เป็นคนแกะเองนะพี่ตัดเลย
โอ้ยทำไมมันเก่งจัง
ตัดดีๆนะตัดดีๆนะ
แม่ช่วยกัน
นี่คือกล่องที่สองนะครับผม
อ๋อเอากระดาษออก
นี่ก็จะเอากระดาษออกก่อนนะครับ
แม่มันเคยกินตรงนี้เหรอ
นี่เหลือกล่องใหญ่นะครับผม
กล่องที่สาม เอากล่อง
เกี่ยครบทั้ง3กล่องแล้วนะครับคราวนี้เรามาเปิดดูกันเลยดีกว่าต้องระวังระวังนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งดึง
เป็ด
ตัวใหญ่นั่นเลย
ครับลูก ค่อยๆดึงนะครับค่อยๆดึงนะ
ทำไมมันยัด
เดี๋ยวหัวหลุด
อะไรมาขนาดนี้เนี่ย
เอาเพื่อป้องกัน
ใช่เขาทำไว้เพื่อป้องกันไม่ให้มันแตกนะพี่
นะ ห่วงแบบว่าใหญ่
โอ้ตรงนี้แน่นมากเลย
ตัวใหญ่ไง
ไม่หนักขนาดนั้นหรอก
เนี่ยแม่ตรงนี้เริ่มออกยากแล้ว
วางก่อนไหม
น่าจะเป็ดออกมาก่อนนะ มันต้อง
พี่วางนี้ก่อนครับลูก
วงออกก่อนตอนนี้
พี่เป็นคน แกะเก็บพวกโฟมพวกอะไรพวกนี้ออกหน่อยนะลูกค่อยๆดึงนะ
เอายังไงเนี่ย
โอ้ตรงนี้ต้องระวังมากเลย
ตอนนี้ก็วุ่นวายกันนิดนึงนะครับผม
เอายังไงเนี่ย
ใช่เพราะว่าต้องระวัง
เราก็ต้องดึงออกก่อนนะ เก็บออกก่อนนี่เล็กน้อยใช่เก็บออกก่อนต้องให้มีพื้นที่ก่อน
พอหลังๆก็เริ่มดึงออกยากแล้วเนี่ย
ใช่ต่างคนก็ต้องต่างช่วยกันทำนะครับ
โอ้ยตรงนี้เริ่มยากอะ แล้วก็ตอนตรงนี้เริ่มยากแล้วยิ่งลึกยิ่งยาก
ดูนะครับผมที่เขาใส่มานะครับผมห่อมานะครับโอ้ทั้งกระดาษทั้งโฟมนะครับผม จัดเต็มจริงๆครับ
เริ่มออกยากแล้วเนี่ย
พี่ต้องระวังหน่อยนะพี่มาเก็บทางนี้ด้วยลูกเก็บทางนี้
เมื่อกี้มันปิวไปยังไงไม่รู้
เก็บทางนี้ค่อยๆดึงออกนะเอาโฟมข้างหน้าออกก่อนครับลูก ค่อยๆดึงออกนะ
แล้วก็
ใจเย็นๆเบาๆ วางดีๆลูก
มันมีเศษด้วยอ่ะ
นั่นแหละค่อยๆดึงออกมา
เดี๋ยวลมก็ใช้สองมือ ลมก็พัดเลยตอนนี้เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเข้าฤดูหนาว
ช่ วงนี้ลมแรงมากๆเลยนะครับผม
ใช่จะเป็นฤดูหนาว
นี่ โอ้โห
แล้วก็
นี่เสียงลมนะครับผมที่ได้ยินอยู่นะครับผมนี่คือเสียงลมนะครับ
ใช่ นึ กว่าเป็นแอร์
ว้าวออกมาแล้ววางไว้ตรงนู้นก่อนก็ได้ครับคุณแม่ เดี๋ยวตรงนี้มันจะใกล้เกินไปนะครับเดี๋ยวจะเดินชนกันจะเดินชนกันเอาไว้ตรงหัวมุมก่อน
ก็เริ่มดึงออกยากแล้ว
นั่นแหละตรงนั้นแหละมาแล้วนะครับหนึ่งตัว
โอเค
มีอีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้คือตัวพ่อกับแม่เขานะ
ก็ทำด้วย
ตัวใหญ่มากๆเลย
ไม่ค่อยหนักหรอก แต่ก็ออกมาละนี่
โอ้ยระวัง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 พี่วางลงวางลงวางลงเบาๆลูก ป่าว่าให้แม่เป็นคนเอาออกก่อนดีกว่าให้แม่เป็นคนถือออกดีกว่า แล้วป่ากลัวพี่ทำมันหล่นครับ
รู้สึกว่าต้องทำงานหนักเลยต้องเก็บ
เก็บลงในกล่องเดี๋ยว
มานี่
นี่ก็อีกสองตัวนะครับผม
พี่ก็เอากรรไกรไปตัดไอ้นี่ออกสิ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ให้แม่เป็นคนทำดีกว่าครับเดี๋ยวเผื่อพี่จิ้มแรงมันโดนผิวมันนะ เอาวางไว้ตรงนี้วางไว้ตรงมุมนี้ จริงๆเราน่าจะเข้ามุมหน่อยนะ
มีตัวหนึ่งอยู่ในนี้อ่ะไอ้ก็ได้เอาออกมาหน่อยตัวหนึ่ง
เดี๋ยวให้แม่ออกให้ มาสองตัวแล้วนะครับนี่คือตัวที่สามนะครับผม
แล้วก็เราก็
ตัวที่สี่ตัวที่สี่เดี๋ยวให้แม่อุ้มให้ลูก อ้าวมาแล้ว
ตอนนี้สี่ตัวเดี๋ยวสองตัวอยู่ในนี้
เดี๋ยวเราลองแกะตัวเล็กดูก่อนสิเดี๋ยวให้คุณแม่แกะตัวเล็กดูก่อนสิ
แล้วคัตเตอร์ในทางนี้
ไม่ให้แม่ทำให้แม่ทำครับ นี่นะครับผมนี่คือตัวเล็กนะครับ นี่คือลูกของเขานะพี่เป็นลูกเป็ด ลูกเป็ดทั้งสี่ตัว จะใช่เป็นลูกเป็ดขี้เหร่หรือเปล่าหรือว่าเป็นลูกเป็ดน่ารัก
เฮ้ย ลูกเป็ดขี้เหร่มันก็ต้องหน้าจำสิ
ตอนนี้น้องพีกับคุณแม่นะครับผมก็ช่วยกันอยู่นะครับ
คัตเตอร์อยู่เนี่ย
คัตเตอร์ คัตเตอร์จะง่ายดี เนี่ย คัตเตอร์จะง่าย
ระวังนะ
มีโก้ข้างในดิ
ไปป่าจิ้มโดน ต้องระวังด้วย
แม่
ไป
ดูนะครับผม
ก็เห็นหาง
โอ้การแพ็คของเขาเนี่ยห่อดีมากเลยนะครับผมนี่ไงพี่เห็นตัวเขาแล้ว
เห็นปลายหาง
อุ้ยสีขาวสวยมากๆเลย
เห็นหางอ่ะ
ตัวแรกนะครับผมลูกเป็ดตัวแรกนะครับผม
ขารู้สึกแปลกๆขาผอมจัง
<laughs> จะปรากฏออกมาแล้ว
ขาเหล็ก ขาเหล็ก
อ๋อขาโอ้จะโดนหน้า แม่ก็ เอานี่ มีโฟมข้างล่างเป็นกระดาษ
แม่ตัด
แม่แต่ว่าจะว่าไปเขาห่อหัวเลยเป็ดจะมองเห็นไหม
เขาห่อไว้เพื่อไม่ให้มันกระแทกลูก เพราะว่าการขนส่งมันจะแตกหักได้ง่ายนะพี่
หน้าเป็ด
เพราะฉะนั้นเขาต้องแบบระวัง
และเป็ดนะ
มากๆเลย
เขาจะทำมาเป็นหน้าขาว ขาวขาว
คุณแม่ตัดแบบนั้นดีกว่านะตัดตรงที่มันมี
เฮ้ยนี่ไง
ที่
เดี๋ยว
มันมีสกอตเทปหุ้ม ตรงไหนมีสกอตเทปหุ้มก็ตัดตรงนั้น
เดี๋ยวจะเอาออกเอง จับไว้ด้วยนะเดี๋ยวจับไว้ให้แม่ เอ้ยระวัง
ระวังมือด้วยนะทำไมไม่เอาไอ้นั่นตัด เป็นร่องนะตัดออกดีๆ
ตรงคอ
ตรงไหนที่เขาติดนะ อย่าไปงัดสิ
ยาเป็ดหัวเป็นยังไง แดง
แค่แด
เป็ดตาขาว
ม แค่แดมออกมาแล้วไหนพี่หาดูสิ โอ้ว้าวนี่คือ
เป็ดตาขาว
เป็ด
ตาขาว
ของคุณแม่นะครับผม ว้าวสวยงามมากๆเลยโอ้โห
แต่ว่ามันน่ากลัวอยู่นะเพราะตามันขาวเขาน่าจะแต้มตามันเป็นสี
อันนี้เขาทำจากปูนนะครับลูก
ดำ
นี่สวยมากๆเลยนี่ขาก็เป็นเหล็กนะครับผม นี่ตัวสีขาวมีโบด้วยนะพี่เนาะดูเขาผูกโบให้ด้วย
ทาสีมาใหม่
โอ้
เขาทาสีใหม่
โห น่ารักมากๆเลย
อยู่ตรงหาเขาหน่อยสิ
สวยมากๆเลยนะครับผม
ไอตัวเขาแปลกๆนะ
นี่คือตัวแรกนะครับผม
ให้ดูตรงเต็มหน้าไปเลย
นี่เท้าเขานะครับผมจะเป็นเหล็กนะครับ
เดี๋ยวก็จะมีกองทัพเป็ดมาผูกอีก
<laughs>
<laughs> มีกองทัพเป็ด้ยางมา
โอ สวยมากๆเลย ไม่ผิดหวังจริงๆครับผม
โอ้ยเกือบ
ต้องระวังต้องระวังนะ
แต่ก็เมื่อกี้เกือบหล่นนี่น่าจับไม่ทัน
นี่อีกหนึ่งตัวนะครับผม
โอ้ยเห็นหาง
ขาพี่จะไปฟาดทางนู้นนะครับลูกพี่ต้องระวังนะเห็นไหม
ว่าโดนเป็ดหลุม หัวอันนี้รู้สึกว่าจะหัวมาอีกแบบนึง
ตอนนี้เราก็ช่วยกันแกะเพิ่งจะแกะได้ตัวเดียวเองนะครับผม
เออเนี่ย ง่าย
ต้องระวังต้องระวัง เอา
ไม่ถนัดก็ต้องทำได้
ดาบมันจะปลิวแล้ว
ไม่ถนัดก็ต้องทำได้สิแม่
พี่ต้องเอาอันนี้ลองนะพี่
ทำไมไม่เอากรรไกรที่มัน
ไก่นี่ก็ติดยางติดอะไรมาด้วย
ใช้ง่ายๆหน่อย
ท่านน่าจะเอากรรไกรอันใหม่นะ
ก็ต้องค่อยๆตัดเอาครับ
ตัวที่สองมาแล้ว
อย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยกเดี๋ยวให้แม่ทำให้ก่อน
ไปครับ
ว้าวตัวที่สองนะครับผมเป็ดสีขาวน่ารัก สวยงามมากๆเลย
เอามาเรียงกันเลย
ไปดูตัวใหญ่
ตัวใหญ่ดีกว่า ตัวใหญ่
เดี๋ยวเราจะไปดูตัวใหญ่กันนะครับ
แต่กล้องระวังนะ ตัวใหญ่ฝั่งนี้
นี่นะครับผม
แม่ขยับมันออก
คือเป็ดคู่นะครับผมอันนี้สองตัวนะครับอันนี้คือตัวเล็กนะครับผม
ทางนี้หน่อย
จริงก็ตัวใหญ่อยู่นะ อันนี้อีกสองตัวเรายังไม่ได้แกะนะครับผมตอนนี้น้องพีกับคุณแม่นะครับผมไปแกะตัวใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่า
อันนี้ขยับออกให้มันห่างกันก่อน เราเวลาตัดมันจะได้ไม่โดนกัน แม่ตรงหัวด้วย ตรงนี้นี่
ต้องระวังนิดนึงนะ
แต่ก็เข้าใจอยู่ แต่ก็จะขาด
น้องพีชอบไหมสวยไหม
ชอบอยู่แต่ที่แปลกก็คือตามันขาว
เขาทำเป็นแบบ
สีแบบ
เป็นแบบรูปปั้น
สีขาวอย่างเดียวครับลูก
คือ
เราไม่เอาเป็นแบบว่าสีอื่นไงใช่มันเป็นสไตล์นี้ไง
ตาแบบรูปปั้น เหยียบไว้
เป็นสไตล์ที่เอาไว้สำหรับประดับสวนนะครับลูกพี่ระวังมือระวังมือเดี๋ยวให้แม่ทำ
เหมือนรูปปั้น รูปปั้น มาทางนี้ ทางนี้อ่ะ มาตรงหัวอีก
ตัวนี้ตัวแม่ของเขานะครับผมตัวพ่อกับแม่เขานะครับพี่ระวังมือระวังมือพี่ไม่ต้องไปจับ
ใช่แต่ตัวใหญ่ หน้าตาเหมือนกัน
ว้าวสวยมากๆเลยนะครับ
จะสวยเหมือนกันนั่นแหละหน้าตาเหมือนกัน
หน้าตาเหมือนกันเลยแต่ว่านี่คือตัวใหญ่เขานะ
โอ้ยตาจะหนักเลยนะตัวนี้ นี่เขาโปหันมามัน โอ้หนักหนักหนัก รองเท้า
อ่ะพี่ดึงออกลูก ว้าวสวยมากๆเลยดึงกระดาษออก
นี่เป็นที่เท้า ตัวใหญ่
นี่ไงว้าวพี่ถอยไปก่อนสิพี่ถอยไปก่อนไม่ต้องจับลูกไม่ต้องจับเดี๋ยวป่าถ่ายเอง นี่สวยงามมากๆเลยนะผมเป็ดตัวใหญ่นะครับผม ตัวหนึ่งนี่ก็หนักหลายกิโลนะ <laughs> โอ้เป็นปูนนะครับผม โอ้ดูมีริบบิ้นสีชมพู ผูกที่คอด้วย น่ารักมาก
หนักเนี่ย
นี่เป็นตุ๊กตาเป็ด ชุดแรก เราไม่เคยมีตุ๊กตาเป็ดเลยเนาะพี่เนาะ
ไม่ใช่ลูกตาเป็ดลูกปั้น
<laughs> ก็รูปปั้นเป็ดนี่แหละ
ตาเป็นปั้นไง
เป็นตุ๊กตาปูนปั้นนี่ครับลูกเขาเรียกตุ๊กตาปูนปั้นไง
แต่ส่วนใหญ่เขาเรียกว่าปูนปั้นนะ
เอาไว้ประดับสวนเพื่อให้เกิดความสวยงามไหมครับ
แยกกันคนละทาง อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็ตัวเท่าๆกันนี่แหละ
อันนั้นน่าจะเป็นตัวพ่อเขานะพี่
เพราะอะไร ก็ตัวเท่ากันนี่แหละไม่ต่างกันหรอก
อันนี้จะเป็นตัวแม่เขา
ใช่เหรอ
ใช่ ตัวพ่อก็จะตัวสูงกว่านิดนึงไงพี่
เป็นโลแล้ว
ตัวสูงตัวใหญ่กว่านิดนึง
หน้าตาก็จะเหมือนกันทุกตัวนั่นแหละก็คือตาขาวปากยืดยาวๆ
ใช่ก็คือ เป็ดครอบครัวเป็ดไง
เหมือนกัน
ครอบครัวเป็ดเนี้ยมีลูกเป็ดอยู่ทั้งหมด4ตัวนะพี่
ใช่มีลูก
ครอบครัวเป็ด
มาละหน้าเหมือนกัน
ว้าวเห็นไหมสวยงามเห็นไหมสวยงามมาก
แต่รู้สึกว่าหางเขาน่ะจะอันนี้หางจะคมกว่า จะแหลมกว่านิดนึงหางตัวนี้อันนี้จะดูแบบสั้นๆนิดนึง
ใช่สวยมากๆเลย ตัวใหญ่เลยนะพี่ดึงออกแล้ว
โอ้ยดีรู้แล้วว่าทำไมผาถึงว่าไม่เท่ากัน โอ้ลมแรงลมแรง ก็ตัวเท่ากันเลยนี่
จับหัวอย่าจับคอฮะ
ก็ตัวเท่ากันก็ไม่ต่างกันหรอก
เอามาใส่ในกล่องไว้ใส่ในกล่องไว้นะกระดาษเดี๋ยวจะปลิวไม่ต้องฉีกหรอกเอามาไว้ก่อนเลย
เหลืออีกสองตัว
นี่คือแกะออกมาครบทั้งสองตัวแล้วนะครับ นี่คือตัวพ่อกับแม่เขานะครับผมตัวใหญ่นะครับผม
แย่เลย
สวยงามมากๆเลยนะครับ เรามาดูข้างหลังกัน เราก็จะมีสมาชิกใหม่เป็นครอบครัวเป็ดนะครับผม มาอยู่ที่บ้านน้องพีนะครับ <laughs> เป็นครอบครัวเป็ด <laughs>
อะไรอ่ะ เสียงเนี่ยดังมากตอนแกะ
ดูนะครับผม ดูกล่องนะครับโอ้ดูของที่เราเลือกมานะครับผม
เละกระจาย
<laughs> เยอะมากมายเลยนะครับผมโอ้ เต็มเลย
จะคล้ายไดโนเสาร์นะถ้าเกิดมีหัวไดโนเสาร์ตรงนี้ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ขึ้นเก่ง
สงสัยเราจะไม่ได้สั่งตุ๊กตาไดโนเสาร์มาไว้เดี๋ยวทีเป็นรูปปั้นไดโนเสาร์ไหม
ลืม
<laughs> เอามาไว้ที่บ้านไงให้พีถ่ายรูปเล่นไงเอาไหม วางดีลูกวางลงดีครับ
จะจัดท่ามันไงให้มาดูแบบสวยๆ
ไม่เป็นไรไม่ต้องจัดท่าครับลูก
แค่ตั้งโชว์อยู่เฉยๆ
ได้ตั้งโชว์ไปก่อน ออกมา3ตัวแล้วนะโอ้สวยมากๆเลย
โอ้ย
เอายัดลงในกล่องลูก
เมื่อกี้จะปิวใส่หน้า
ยัดลงในกล่อง เพราะว่าลมมันพัดแรงมากไง
ใช่มันจะเป็นฤดูหนาว
ตอนนี้มันคือฤดูร้อนนะแต่ว่ามันอยากจะหนาว
ใช่มันร้อนมันร้อนแต่มันอยากหนาวแทน แม่รู้เส้นเลยเสื้อหรือเส้น โอ้กระจัดกระจายหมดเลย
ตอนนี้ตัวที่สี่ลูกเป็ดตัวที่สี่นะครับผมกำลังจะออกมาข้างนอกนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ออกมาตอนนี้กำลัง
นี่คือลูกเป็ด3ตัวนะครับผม
ใช่
เป็ดตัวที่สี่ ระวังระวังพี่ระวังมือระวัง
โอ้ โห เต็ดเต็ดเต็ด
เดี๋ยวให้แม่แกะก่อน
แทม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  แกะ แม่มันมีจุดนึงนะ
ลูกเป็ดตัวที่สี่ได้เผยโฉมออกมาแล้วครับ น้องพีจับดีนะครับลูก เดี๋ยวให้แม่ช่วยดึง
ดึงออกมาตรงเท้าหน่อย หนัก
ที่จะปูน
ระวังระวังนะ โอ้ย โอ้ยระวังระวังระวังลูก
โอ้หนักมาก
ว้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้ติด
พี่เดินมาทางนี้ครับ เดี๋ยวเราไปวางเรียงกันไว้ไหม วางเรียงกันไว้ก่อนไหมพี่ เอามาวางเรียงกันแล้วเราก็จะได้ถ่ายรูปครั้งเดียวไง
เอามาวางเรียงกับพ่อกับแม่ตรงนี้เนี่ย
เออไป
แต่ว่ามันจะถ่ายยากนะอยู่มุมนั้นน่ะ
ย้ายตัวพ่อกับตัวแม่มา อะไรอ่ะ
นี่คุณแม่มาตั้งข้างหน้าโชว์เลย
จับท่าเดียวกันด้วยแล้วจะวางกันข้างหน้าทำไม โอเคเหลือสองตัว
ตอนนี้คุณแม่กับพีนะครับผมก็ช่วยกันยกนะครับพีต้องระวังหน่อยนะครับลูก อุ้มมาเลยนะอุ้มเลยนะ วางเลย
ทำไมไม่วางไปข้างหลังล่ะ
วางไว้
ตัวพ่อ
โอเคเอาน้องพีอยู่ตรงเสานั้นครับ ว้าวนี่นะผมก็คือ เป็ดสีขาวสวยน่ารัก ที่บ้านน้องพีนะครับผมตอนนี้เราก็แกะกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าว่าน่ารักแค่ไหนนะครับ น้องพีครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะครับท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับน้องพีบ๊ายบาย ฝูงเป็ดน่ารักมากๆ อ้าวมายืนบังทำไม